คนต่อไปเชิญครับ เชิญนั่งครับ
เป็นไรวะ
ไม่เป็นไร เชิญนั่งครับ เอ๊ะนี่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนมาได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ย มีสะพานลอยก็ไม่รู้ไอ้สัส แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน